สวัสดีครับที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นตัวด้วงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะครับ ตัวอ่อนมัน
ด้วง ด้วงครับด้วงเขาเรียกด้วง
ตัวอ่อนมันเรียกว่าด้วงนะครับ แล้วพอมัน ในถุงเนี่ยมันเป็นอะไรอะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
อ๋อนั่นสาคู สาคูบด
อ๋อเป็นสาคูจากต้นเป็นต้นไม้ใช่ไหมครับแล้วก็เอามาบด
ครับ ครับเป็นต้นไม้เอามาบด
อ๋อครับ แล้วพออันเนี้ยมันโตครับ มันจะกลายเป็นตัวนี้ใช่
อ๋อมัน ครับมันจะห่อ
อ๋อ ที่ดูอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแม่พันธุ์ของ เจ้าตัวด้วงที่กระดึบกระดึบเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแม่พันธุ์จะเห็นสังเกตว่าตัวแม่พันธุ์มันเนี่ย เล็กกว่าตัวลูกมันอีก อาหารของแม่มันก็เหมือนลูกมันก็คือเป็นต้นไม้สาคูนะครับ
เนี่ยที่เราพอไป จาก <coughs> จากตัวนี้พอแก่ปั๊บมันจะห่อมันจะเข้าไปอยู่ในเนี่ย
อ๋อ มันจะเข้าไปอยู่ในใยมะพร้าวอันนี้
เข้ามันจะห่อตัวมันเองเข้าไปอยู่ในใยมะพร้าวแบบนี้
อ๋อ
ถึงประมาณ1 เดือน
ครับ
มันจะออกมาเป็นแมงนี้
อ๋อ แล้วไอ้ที่ห่อเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอะไรไอ้ตัวเรียกแบบเดียวกันไหมหรือว่า
อ๋อถ้าว่าห่อแล้วก็เรียกดักแด้
อ๋อเขาเรียกว่าดักแด้นะครับ
ครับดักแด้ พอจากดักแด้ก็ จะกลายเป็น แมงเขาเรียกว่าแมงหวัง
แมงหวัง
ครับ
ครับ แล้วจากแมงหวังไม่มีเป็นตัวอะไรอีกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับก็แมงหวังนี้จะ
อ๋อ
<coughs> เกิดแล้วทีนี้ จะไข่
อืม
แมงหวังนี้จะไข่
จะไข่นะครับ
ครับไข่ แต่เรามองไม่เห็นนะครับไข่นั้น
อ๋อ มันจะเล็กนะครับ
พอหลังจาก15 วันที่เราเลี้ยงด้วย สาคู
ครับ
มันก็จะ อยู่ในนุ
อ๋อ อยู่ในนู้น
<laughs> ครับ
ก็เดี๋ยวเราก็ตามเข้าไปดูในโรงเพาะเลี้ยงของเขานะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ครับแมงยังมีอยู่
การเพาะเลี้ยงก็ธรรมดานะครับ ก็ใส่กระมังธรรมดาแล้วก็
เอาเปลือกสาคูจะปิดเพื่อ ให้แม่มันแอบได้
อ๋อ ให้แม่มันแอบอยู่ไปใต้ต้นใต้เปลือกนี่นะครับ
ครับ ครับ ได้เปิดนี้ พอเปิด นั่นนะครับ
อ๋อนะครับจะเจอลูกมันนะครับ ลูกมันก็คือตัวที่เห็นอยู่เหมือนอยู่ในถุงตั้งแต่แรกนะครับ แล้วไอ้ตรงนี้นะมันตรงนี้
อันนี้มัน
นี่
สองครั้งแล้วครับตัวเมียส่วนมากจะเป็นตัวเมียที่ตาย
อ๋อ อ๋อนี่ที่ถ่ายตัวที่ตายแล้วตัวที่อยู่ในมือนะครับคือตัวที่มันตายแล้วนะครับ
มันไข่หมดแล้วไข่หมด ไข่
อ๋อ
มันหมดแล้ว
ปกติมันจะขายได้สองครั้ง
ไข่หมด ไข่ได้สองครั้ง
แล้วพอครบครั้งที่สองตัวนี้มันก็จะตาย
ตัวแม่จะตายตัวแม่จะตายแต่ว่าจะเหลือตัวผู้ ตัวผู้ยังไม่ค่อยตาย
อ๋อตัวผู้จะไม่ตาย
ครับ อืม ทุกตัวเองทั้ง เนี่ยลงเร็วพวกนี้
ลงเร็วเดี๋ยวมันกระเด้งหนี
ครับ อืม
แล้วไอ้นี่คือตัวนี้ตัวเดียวกันไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้หนอน
อ๋อหนอนธรรมดา
ธรรมดาที่มันมาวางไข่อ่ะ เนี่ยตัวเล็กๆมันยังมีเนี่ย
อันนี้คือตัวมันด้วยใช่ไหม
ครับเนี่ยตัวมัน
นี่ตัวเล็กๆนี่ก็เป็นตัวมันที่อยู่ในมือนะครับเป็นตัวมันเหมือนกัน แต่เป็นยังขนาดยังไม่โตเต็มที่
ครับ
ครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับครับขอบคุณมากครับ
I have a little dreidel, I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. It has a lovely body with legs so short and thin. When it is so tired, it drops and then I win. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. My dreidel's always playful, it loves to dance and spin. A happy